มาดูดวงของคุณอิ๊งค์ แพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 31 ในปี 2568 กันค่ะ ภาพรวมดวงชะตาในปี 2568 ตามหลักโหราศาสตร์ไทยและจีน ปี 2568 ถือเป็นปีมะเส็ง ซึ่งในโหราศาสตร์จีน มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง และการปรับตัว ในส่วนนายก ผู้ซึ่งเกิดในวันที่ 21 สิงหาคม 2529 หรือปีขาลอ ซึ่งในดวงชะตาของนายกนั้น ดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ เป็นดาวหลักที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความรับผิดชอบ ความเข้มแข็ง ความอดทน และเป็นสัญลักษณ์ของการต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อความสำเร็จในอนาคต ดาวเสาร์จะส่งผลให้คุณอิง มีตำแหน่งที่สูงส่ง และความสำเร็จที่ยั่งยืนในอนาคต ถึงแม้จะต้องผ่านการทดสอบต่างๆ มากมายก่อนถึงจุดนั้น ดาวอาทิตย์จะเสริมให้คุณอิง มีความโดดเด่นในด้านการนำพาประเทศ และการแสดงความเป็นผู้นำที่ชัดเจน ดาวอาทิตย์นี้ช่วยเสริมสร้างเกียรติยศ และอำนาจที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะในฐานะนักการเมืองที่มีความสามารถในการดึงดูดความสนใจจากประชาชน และผู้ร่วมงาน แต่อุปสรรค และความท้าทายในปีมะเส็ง ปี 2568 ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์จีน ถือเป็นปีที่ไม่ค่อยเกื้อหนุนต่อบุคคลที่เกิดในปีขาล โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันเกิด 100 วันแรกของปี ซึ่งจะส่งผลให้คุณอิง อาจต้องเผชิญกับความยากลำบาก และอุปสรรคจากทั้งภายในและภายนอก เช่น การเมืองที่ซับซ้อน การต่อต้านจากฝ่ายตรงข้าม และความไม่ลงรอยจากผู้ร่วมงานหรือผู้ติดตาม แม้ว่าจะมีดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ เป็นดาวสำคัญในดวงชะตา แต่ดาวเหล่านี้ก็อาจจะมีผลเสียในด้านของความเครียด ความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก และปัญหาทางการเงินหรือทรัพยากร ที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ในด้านการทำงาน การเมือง และการบริหารประเทศ คุณอิงจะต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน แต่ในระยะยาวคุณอิงมีโอกาสที่จะทำงานได้สำเร็จ และได้รับการยอมรับจากประชาชน หากสามารถจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีสติและระมัดระวัง ในปี 2568 นี้จะมีโอกาสที่คุณอิง จะได้มีการตัดสินใจสำคัญในระดับชาติ ซึ่งอาจมีทั้งการตัดสินใจที่ท้าทายและเสี่ยง แต่หากสามารถแก้ไขปัญหาด้วยการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน และประเทศชาติ จะสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และได้รับการยอมรับจากประชาชนได้ คำแนะนำและข้อควรระวัง การจัดการอารมณ์และความเครียด ปีนี้จะต้องระมัดระวังการจัดการอารมณ์ และความเครียดจากการทำงาน โดยเฉพาะในช่วงต้นปี คุณอิงอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในชีวิตส่วนตัว และการทำงาน ควรหาทางระบายความเครียดออกมา เพื่อไม่ให้กระทบต่อการทำงานและสุขภาพ การตัดสินใจสำคัญ ต้องระวังการตัดสินใจในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญของประเทศ ควรปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ และคิดให้รอบคอบ สรุป ในปี 2568 คุณอิงจะต้องเผชิญกับความท้าทายจากหลายด้าน ทั้งในด้านการเมือง การงาน และความสัมพันธ์ส่วนตัว แม้ว่าจะมีดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ ช่วยเสริมความสามารถในการทำงานและบริหาร แต่ก็ยังมีอุปสรรคที่ต้องระวังโดยเฉพาะในช่วงต้นปี การคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน และการรักษาความสมดุลในชีวิตส่วนตัว จะช่วยให้สามารถผ่านพ้นปีนี้ไปได้ด้วยดี